สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊ฟ้ามาพอดีนะคะ มาสะพานไทยลาวแห่งที่ 2 นี่แหละ มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นนี่แหละค่ะ พอดีค่ะ โปรโมทให้คุณน้าพ่อ เพจของเจ๊ฟ้านี่ เจ๊ฟ้าสรรหามาเล่า ก็ติดตามเด้อ เดี๋ยวเจ๊ฟ้าจะเอาลงให้ จะเอาลงให้อยู่คู่มื้อคู่มื้อตามกลุ่มต่างๆ ของมุกดาหาร แล้วก็ยูทูบนี่ ถ้าเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่า เข้าไปติดตามได้นะคะ อันนี้เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ก็อย่าลืมอุดหนุนพี่เพิ่นเด้อค่ะเด้อ ตอนแลงนี่จะอยู่หอแก้วนะคะ อยู่ฝั่งหอแก้วพอดี ตอนกลางวันก็จะอยู่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 นี่แหละค่ะ ขายดิบขายดี เทน้ำเทท่าเด้อคุณพี่เด้อ นะคะ รวยๆ ค่ะ อันนี้แหละค่ะ จุดชมวิวนะคะ จุดชมวิวอยู่ทางสะพานนะคะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ค่ะ โอ้ สวยงาม น้ำขึ้นค่ะ น้ำขึ้น น้ำขึ้นค่ะ อันนี้น้ำขึ้นเด้อจ้ะเด้อ โอ้ สวยค่ะ สวย อันนี้ก็คือฐานยามมื้อแลงเนี่ยจะมีตลาดนัดนะคะ อยู่ตรงนี้ จะมีตลาดนัดอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ แต่ว่ายามมื้อเช้าเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเที่ยวกันอยู่นะคะ อันนี้นะคะเนาะ อันนี้ นี่ค่ะ ก็ตามนี้แหละค่ะ อันนี้นะคะ จุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ค่ะ มุกดาหารค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ
35 ครับ
ก๋วยเตี๋ยวตะลอนตะลอน ถ้วยจักบาทคะนี่ 35 พิเศษ 40 ขายประจำบ่อยู่ตรงนี้นะคะ หรือว่าตะลอนไปเรื่อย
ๆ ตะลอนไปเรื่อยๆ ครับ
ตะลอนไปเรื่อยๆ ในจังหวัดนี่บ่คะ
ก็จะอยู่ตรงนี้กับตรงนู้นแหละครับ แค่นี้แหละ
อ๋อ จะอยู่ตรงนี้กับตรงนู้น โอ้ ตอนเย็นๆ จะไปอยู่หอแก้ว โปรโมท โปรโมท หนูลงช่องยูทูบได้นี่นะ เดี๋ยวหนูโปรโมทร้านให้ โอ้ย บ่เห็น บ่เห็น <laughs> บ่เห็นร้านพ่อค้า บ่เห็นร้านพ่อค้า เดี๋ยวหนูขอเบิ่งแน่ หนูจะลงยูทูบให้ อุ้ย ขึ้นได้อยู่นี่ นี่ค่ะ ถ้วยเพิ่นค่ะ ลูกค้ามากินถ้วยเพิ่นจ้า โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงหม้อเพิ่นก๋วยเตี๋ยวตะลอนตะลอนเพิ่นว่านะคะ อันนี้ยามมื้อแลงแล้วเพิ่นสิอยู่หอแก้วบ่คะ
ครับ
ยาตอนแลงๆ นี่จะอยู่หอแก้วนะคะเนาะ ตอนกลางวันนี่จะอยู่ตรงนี้แหละ สะพานไทยลาวของเฮานี่แหละ แถวๆ นี้แหละค่ะ อันนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวตะลอนตะลอนเพิ่นว่านะคะ ตะลอนไปเรื่อยๆ แต่ว่าพิกัดก็คือมีสองหม่อง ตรงหอแก้ว แล้วก็อยู่ตรงสะพานไทยลาวแห่งที่ 2 ของเฮานี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นจะตามนี่แหละค่ะ หม้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่นแล้วหุ่นบกลงละสิเบิดแล้ว ขายดิบขายดี ขายดิบขายดี
สาธุ
เด้
ครับ
อันนี้ ติดตามเลยนะจ้าช่องเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่า เพจเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่า
ครับ
YouTube กับเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่า
เดี๋ยวจะให้กลับไปดูครับ
เดี๋ยวหนูจะเอาลง YouTube ให้อันนี้นะหนูจะเอาลง YouTube ให้ด้วยค่ะเด้อ
ครับ
เดี๋ยวหนูให้หอด3 นาทีก่อนมันจะเอาลงไหนก็บอกหอด3 นาทีเอาลงบ่ได้ มีสั่งทางไลน์พร้อมบ่คะนี่ add ไลน์บ่คะนี่มีพร้อมเพย์ด้วย
สั่งได้ครับ ใช่ครับกรณีลูกค้าไม่ได้พกเงินสดมา
บริโภคเงินสดมานะคะ ก็นี่มีโทรสั่งด้วยนะคะอันนี้โทรสั่งด้วยนะคะ มาแบบว่าจะฝากมาบังเอิญบังเอิญมากก็เลยมาโฆษณาให้เพิ่นพร้อมนะคะ อันนี้เลยค่ะเจ้าของร้านนะคะอยู่หอแก้วนะคะได้ย่ำมาแรงไปใส่บริการเพิ่นอยู่ฟังได้หอแก้วนะไอ้
อยู่ตรงหน้าหอแก้วเลยครับ
อยู่หาหอแก้วเลยเนาะอยู่หน้าหอแก้วเลยค่ะอันนี้นะคะร้านตะลอนตะลอนทัวร์ตะลอนทัวร์ตะลอนก๋วยเตี๋ยว <laughs> อาริยาตะลอนนะคะก๋วยเตี๋ยวตะลอนนะคะ